สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมา แกะรีวิวตัว hood นะครับ hood สำหรับเลนส์ RF 50 f1.8 นะครับตัวนี้เป็นใช่ของแท้นะครับเป็นของเทียบนะครับ ซื้อมาจาก Shopee 54 บาทนะ นะครับค่าส่งก็ใช้โค้ดส่งฟรีจริงๆมีถูกกว่านี้นะครับ40 บาทแต่ ลองกดสั่งแล้ว ไม่ส่งของนะครับแล้วก็พอถึงเวลาไม่ได้เขาก็ยกเลิกผมก็เลยลอง หาเจ้าก็ได้มา54นะครับมาดูกันนะครับ ตัวนี้ก็อย่าลืมว่าของเทียบนะครับรุ่นก็เป็น EW 65 II นะครับ ลักษณะก็ตัวนี้จะเป็นแบบหุ้มมันจะมีหลายแบบนะครับบางทีก็มุฟเสียงเป็นเกลียวนี่ก็เป็นเขี้ยวล็อกแต่ตัวนี้มันจะมีตัวกดอยู่2อันนะครับ ตัวนะครับพอกดปุ๊บเนี่ยมันจะไอตัวเขี้ยวล็อกมันก็จะ หุบเข้าไปนะครับ นะครับลองกดพร้อมกัน2ฝั่งนะครับ เวลาเราใส่นะครับปั๊บอันนี้มาก็ใส่กับ RF 50 1.8 รู้สึกว่าจะใส่กับ RF 535 ได้ด้วยนะครับ นะครับก็บีบเข้าไปปุ๊บใส่ ครับ โอเคนะครับนี่ใส่เรียบร้อยแล้ว ก็โอเคนะครับ ก็แน่นนะครับ ไม่ขยับไม่ง่ายนะ แต่เป็นเขี้ยวต้องระวังนะครับถ้าเขี้ยวไม่ล็อกดีอาจจะร่วงหายได้นะครับ ก็โอเคนะครับแน่นดีนะ สำหรับของเทียบราคา54 บาทนะครับก็ใช้ได้นะครับแต่ก็แนะนำนะครับถ้าใครซื้อ เลนส์พวกนี้มานะครับผมแนะนำให้ใส่ hood นะฟิลเตอร์เนี่ยบางทีผมก็ยังไม่ค่อยแนะนำเลยเพราะว่า ฟิลเตอร์ถ้าราคาถูกๆนะครับมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยิ่งถ้าย้อนแสงเนี่ย มันจะแบบ flare มันอะไรเห็นๆเลย นะครับแต่ถ้าฟิลเตอร์ดีๆก็แพง แต่ผมเคยใช้ดีๆก็ Black and White นะครับประมาณ 2,000 กว่าบาทซึ่งบางทีผมว่า บางทีมันแพงไปนะถ้าใช้กับเลนส์ที่ราคาแบบไม่ถึงหมื่นนะครับ ถ้าเลนส์ตัว20,000เนี่ยก็น่าซื้อใส่นะครับ Black and White เนี่ยแต่ส่วนใหญ่ก็แนะนำเนี่ย hood นะครับใส่ hood ราคาไม่แพงแล้วปกป้องได้ด้วยนะครับถ้ากล้องเราตกก็หล่นผมเคยทำกล้องหล่นนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะครับนานแล้วแต่ก่อนเป็น 700D ตอนนั้นใส่เลนส์ 17-50 Tamron VC นะครับทำหล่น หน้าอย่างนี้กระแทกเลยนะครับแต่กระแทกไปเนี่ย ตอนแรกนึกว่าพังแล้วนะครับแต่สรุปก็คือ hood แตก แต่ตัวกล้องตัวเลนส์ก็ปกตินะครับผมก็เอากาวตาช้างด้วยนะแปะ hood ที่แตกแล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะครับก็ใช้ได้ตามปกตินะครับ สำหรับผมแนะนำนะใส่อย่างไปเลยนะครับราคาไม่แพงด้วยแต่อย่างนี้ถ้าถูกๆเนี่ยแต่ก็ไม่เสียดายด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสั้นๆนะครับเอามารีวิวให้ดูสำหรับ hood รุ่น EW 65 II นะครับสำหรับ เลนส์ RF 50 f1.8 เลนส์อื่นก็ ถ้าจำไม่ผิดก็35ก็ใช้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้คงลาไปแค่นี้สวัสดีครับผม